แกะรอยคนถูกล็อตเตอรี่รางวัลใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยกฎแห่งการดึงดูด
You are listening to Nana Kami Podcast, the positive energy for your ears.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังพอดแคสต์จากพี่นานาอยู่ค่ะ ถ้าใครเพิ่งจะมาเปิดเจอช่อง Nana Kami และชอบเรื่องราวของกฎแห่งแรงดึงดูด พลังจักรวาล พลังบวกต่างๆ และต้องการที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนคิดบวก เป็นคนที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ และความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์ของพี่นานาอยู่เป็นประจำ ก็จะจำได้ว่าพี่นานามักจะนำเรื่องราวของผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ด้วยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ และในคลิปเหล่านั้นก็มีเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งค่ะ ชื่อคุณมาร์ค ฮูตันนะคะ เป็นชาวอเมริกัน คุณมาร์คได้ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ดึงดูดเงินรางวัลจากการถูกลอตเตอรี่นั้น ตั้งแต่ 60,000 ดอลลาร์ไปจนถึงเป็นแสนแสนดอลลาร์เลยค่ะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เป็นล้านนะคะ เขาไม่ได้ถูกแค่ครั้งเดียวค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาถูกหลายต่อหลายครั้งค่ะ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดนี่แหละค่ะ ถ้าใครฟังคลิปของพี่นานาอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะจำได้ว่าพี่นานาเคยพูดเรื่องราวของคุณมาร์คนั้นในคลิปคลิปหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งคลิปนั้นนะก็เป็นเรื่องราวเต็มๆของคุณมาร์คเลยนะคะ คุณมาร์คได้มา แชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกเทคนิคต่างๆในการ ดึงดูดลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ค่ะ และในคลิปนี้พี่นานาก็มีข้อมูลเพิ่มเติม แกะรอยความสำเร็จของคุณมาร์คค่ะ เป็นเทคนิคและวิธีคิดที่น่าสนใจมากๆค่ะ ส่วนในตอนท้ายคลิปนั้นเราก็จะมาทำ Visualization Meditation หรือว่าการนั่งสมาธิให้เห็นภาพแบบจริงจังมากๆเลยนะคะ การนั่งสมาธิแบบนี้สนุกมากๆค่ะ แล้วฟินมากๆด้วยนะคะ คุณมาร์คบอกว่าการซื้อลอตเตอรี่สำหรับเขานะคะ เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งการันตีว่าจะมีกำไรมีการ return มาแน่นอนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเราจะต้องตั้งหน้าตั้งตาลงทุนกับการซื้อลอตเตอรี่นะคะ ผู้ที่ถูกลอตเตอรี่ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดหลายๆท่านนั้น มาแชร์ให้ฟังนะคะ ตามหนังสือตามพอดแคสต์ต่างๆนะคะว่าพวกเขานั้นซื้อใน ขีดความสามารถที่เขาจะซื้อได้ค่ะ เหมือนคุณทิโมธีที่พี่นานาเคยทำคลิปของคุณทิโมธีเกี่ยวกับการถูกลอตเตอรี่มาครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็เคยบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ในเงินที่คุณคิดว่าเวลาเราซื้อไป ถ้ามันไม่ถูกเนี่ยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราก็ไม่ได้เสียดายไม่ได้มีความรู้สึกแย่อะไรนะคะ ดังนั้น เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ ถึงแม้ว่าคุณมาร์คจะบอกว่ามันเป็นการลงทุนเป็นการ investment with return guaranteed แต่อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องซื้อใน capacity ที่เรามีค่ะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันซื้อไปนะคะ จนเราเดือดร้อนค่ะ การที่เราลงทุนซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะๆนั้นนะคะ มันยิ่ง confirm ว่าเรากลัวว่าจะไม่ถูกค่ะ ถ้าหากว่าเราไปสู่ stage นั้นแล้วนะคะ คือ stage แห่ง lacking แล้วค่ะ คือความขาดแคลนในใจแล้วนะคะ ดังนั้น ซื้อในงบประมาณของเราเท่านั้นนะคะ พี่นานาจำได้ค่ะว่าคุณทิโมธีนั้นเขาซื้อลอตเตอรี่แค่2ดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ และ2ดอลลาร์นั้นนะ เขาก็แชร์กันซื้อกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ แล้วเรื่องราวการถูกลอตเตอรี่ของ คนที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็มีหลายคนมากที่ลงทุนน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่กี่ดอลลาร์เท่านั้นเอง ก็ถูกเป็นล้านค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะใช้กฏแห่งแรงดึงดูดกับการถูกลอตเตอรี่แล้วก็ มันไม่เกี่ยวกับ เท่าไหร่นะคะ เงินเท่าไหร่ที่เราจะลงทุนซื้อลอตเตอรี่ค่ะ แต่มันเกี่ยวกับว่าเราฝึกฝนจิตฝึกฝนใจของเราได้มากเท่าไหร่ ได้ ต่อเนื่องขนาดไหนค่ะ เอามาฟังกันต่อนะคะ จากนั้นสิ่งสำคัญคือการ visualize ค่ะ คือการเห็นภาพในสิ่งที่เราต้องการจะให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะ การเห็นภาพต่างๆนะคะ มันก็มีอยู่2ด้านค่ะ ถ้าหากว่าเราเห็นภาพที่มันไม่ดี ในสมองเรา มันก็จะ respond มันก็จะตอบสนองในสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ภาพในหัวของเรานั้นสำคัญมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเราใส่ลงไปในสมองของเรานะคะ อย่างคุณมาร์กเนี่ยบอกว่าเขาใส่ความคาดหวังนะคะ เอาไว้โหมดของความคาดหวัง ในสมองของเขาค่ะ Universe หรือว่าจักรวาลนั้นก็จะตอบสนอง อะไรก็ตามที่เราเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นค่ะ อย่างคุณม้าเขาก็เชื่อสุดจิตสุดใจเลยค่ะว่าเขานั้นถูกแน่นอนนะคะ ไม่มีความเดา ไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีความกังขาใดๆทั้งสิ้นค่ะ แบบชิลสบาย ไม่กังวลค่ะ จะถูกไม่ถูก หรือไม่ถูกหรอกอะไรแบบนี้ โหไม่มีค่ะ คุณมาร์คเดินหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ อยู่ในหัวนะคะ ถูกแน่ๆ อย่างแฮปปี้มากๆนะคะ คือความรู้สึกที่ เชื่อมั่นและความรู้สึกที่มีความสุขค่ะ ซึ่งความรู้สึกพวกนั้นเมื่อเรา มีความสุขอยู่ในใจของเราอยู่ในสมองของเรานะคะ Universe หรือว่าจักรวาลก็จะตอบรับสิ่งที่เรารู้สึกเราส่งออกไปค่ะ การที่เราเห็นภาพ บางอย่างในหัวของเราในสมองของเรานะคะ ก็จะเชื่อว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบเหมือนตอนที่เราดูภาพยนตร์ดูหนังดูละครค่ะ การที่เราดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเลยไม่ใช่เรื่องของคนที่เรารู้จักไม่ใช่คนในครอบครัวเราเลยนะคะแต่ว่าเราดูละครเราดูหนังเนี่ย พอบทเศร้าเนี่ยเราก็ร้องไห้ค่ะบางทีเนี่ยดูหนังที่มันน่ากลัวเราก็สะดุ้งโหยงหรือว่ากระโดด ออกมาจากเก้าอี้ซะอย่างนั้นนะคะทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแต่ว่ามันเป็นภาพที่เราเห็นค่ะ มาถึงตรงนี้พี่นานาก็ขออนุญาตแนะนำคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเสพข่าวการเสพโลกออนไลน์ต่างๆค่ะสิ่งที่เรารับรู้เสพเข้าไปค่ะก็จะเข้าไปในอยู่ในหัวของเราโดยเฉพาะการที่เราดูแบบเพลินๆดูก่อนนอนสิ่งเหล่านั้นค่ะก็จะเข้าในหัวของเราฉะนั้นการที่เราจะเลือกรับอะไรเข้ามาในหัวของเราเข้ามาในการ visualize ของเรานั้นก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะให้มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเราก็ visualize สิ่งนั้นได้เลยค่ะ คุณมาก็ทำแบบเนี้ยมาเป็นปีๆแล้วค่ะทำมาตลอดเลยค่ะ สิ่งที่หลายๆคนนั้นอาจจะผิดพลาดไปนะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะดึงดูดได้ตามที่ต้องการค่ะก็คือการที่รู้สึก feel down นะคะรู้สึก give up คือท้อแท้แล้วค่ะ visualize ไป 1 วัน 2 วัน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ยังไม่ได้ก็รู้สึก give up แล้วค่ะหรือว่าทุกครั้งที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วมันไม่ถูกก็รู้สึกเสียใจรู้สึกแย่นะคะรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วว่าเราจะถูกได้หรือเปล่าค่ะ คุณมาก็ บอกว่า ความ consistent นะคะ หรือว่าความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอนั้นสำคัญมากๆค่ะ อย่างที่คุณมาร์คสรุปมาให้ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกเนี่ย เทคนิคของคุณมาร์คเลยคือการ consistent ก็คือการ visualize อย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เราก็จะต้อง visualize ของเราเนี่ยทุกวันสม่ำเสมอด้วยความสุขด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ เราทำแล้วเราจะต้องมีความสุขด้วย ดังนั้นเนี่ยให้เรา visualize ด้วยความสุข ความคาดหวังค่ะ ข้อที่ 2 คือการ normalize นะคะ เวลาที่เรา ต้องการที่จะถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตเนี่ยค่ะ เราหลายๆคนนะก็จะคิดว่าถ้าฉันถูกลอตเตอรี่นะ ชีวิตฉันก็จะเปลี่ยนไปจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะคะ ก็คือหมายความว่าเราไม่มีความสุขในชีวิตปัจจุบันค่ะ อันนั้นคือมันไม่ค่อยถูกต้องนะคะ กับเรื่องของกฏแห่งแรงดึงดูดนะคะ เรื่องของกฏแห่งแรงดึงดูดนั้นสัมพันธ์กับเรื่องของ gratitude เป็นอย่างยิ่งค่ะ ด้วยที่ว่าเราจะต้องสำนึกรู้คุณ รู้สึก appreciate ชีวิตของเราในวันนี้ในนาทีนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ให้มีความแฮปปี้กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราเป็นเราณวันนี้ตอนนี้ก่อนนะคะ คุณมาร์คบอกว่าเราจะต้องทำให้เรื่องของการถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับเรา พี่นานาขออนุญาตขยายความจากคุณมาร์คอีกนะคะว่า ยิ่งถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าการถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับเราแล้ว มันก็จะทำให้มันไม่เหมือนกับเรื่องที่ ไกลจากตัวเราค่ะ เท่ากับว่าถ้ายิ่งเราทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันเราเท่าไหร่ เราก็ยิ่งดึงดูดได้ง่ายค่ะ อารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราตื่นนอน เราก็รู้ว่ามีแปรงสีฟัน ยาสีฟันอยู่ในห้องน้ำแน่นอน อาบน้ำเสร็จก็รู้ว่ามีผ้าขนหนูไว้ใช้แน่นอน เช็ดตัวเสร็จ มีเสื้อผ้าใส่แน่นอนค่ะ ให้เรารู้สึกให้ได้แบบนั้นค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ฉันมีได้ง่ายๆอยู่แล้วอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ expected not wishes ก็คือการคาดหวังค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะถูกลอตเตอรี่ เราซื้อลอตเตอรี่ทุกครั้ง เราก็จะต้องมีความคาดหวังค่ะ ไม่ใช่หวังว่า นึกออกไหมคะ อย่างถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย หวังว่า ตัวอย่างเช่น เราเจอใครสักคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกันนะคะ อย่างเช่นเราเห็นเพื่อนมีแฟน แล้วเราก็ไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นเลย แต่เราก็บอกหวังว่าเขาจะเป็นคนดีนะ คือลึกๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะ แต่ถ้าเราคาดหวัง ก็คือเรามีความคาดหวังเลยว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนการที่เราซื้อลอตเตอรี่ทุกครั้ง เราก็จะต้องคาดหวังค่ะว่า ครั้งนี้แหละ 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 ไม่ใช่ไปพูดเล่นนะคะว่า ก็อาจจะถูกก็ได้นะ รอบนี้ โอ้โห ถ้าแบบนี้เป็นอารมณ์แบบ wishes แล้วค่ะ ก็คือ จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ ก็ คิดว่าถ้าถูกก็ดีอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งสำหรับคุณมาร์คแล้ว คุณมาร์คบอกว่าเขาใช้การคาดหวังค่ะ มาถึงตรงนี้พี่นานาก็นึกขึ้นได้ถึง พ่อหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ที่เขาถูกลอตเตอรี่เป็นเงินรางวัลหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งทุกครั้งที่เขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ย เขาก็จะมีความมั่นใจมากว่าจะถูก ก็คือใบนี่แหละ ใบนี่แหละ แต่ถามว่าเขาถูกไหม ก็ไม่ถูกนะคะ จนก็เวลาล่วงเลยมาค่ะ แต่ทุกครั้งเนี่ย เขาก็ มีความรู้สึกว่าใบนี้แหละ คือใบแจ็คพอตของเขานะคะ คืนนี้แหละ เขาเป็น millionaire แล้วนะคะ เป็นเศรษฐีเงินล้านแน่นอนค่ะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะคิดแบบนั้นค่ะ จนกระทั่งวันนั้นก็มาถึง เขาเป็น millionaire จริงๆค่ะ แล้วเป็น multi-millionaire ด้วย คือได้เงินรางวัลหลายล้านดอลลาร์เลยค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับในการดึงดูดลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ของคุณมาร์คค่ะ ซึ่งได้ใช้กฏแห่งแรงดึงดูดนั้น ได้ดึงดูดลอตเตอรี่มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วก็รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ฝึกสมาธิ นั่งสมาธิในการ visualization ในการจินตนาการให้เห็นภาพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้หาที่ที่สงบสงบนะคะ สักพักหนึ่ง ซึ่ง meditation ชุดนี้เป็น meditation ที่ไม่ได้ใช้เวลานานมากค่ะ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีค่ะ แต่มีคุณภาพสุดๆเลยนะคะ เมื่อเรานั่งในท่าที่สบายแล้วนะคะ ในสถานที่ที่เราสามารถนั่งได้อย่างสงบ ในระยะหนึ่งค่ะ ให้ทุกคนผ่อนคลาย หายใจลึกๆค่ะ ทางจมูกนะคะ หายใจออกทางปากค่ะ ให้เราผ่อนคลายตั้งแต่หัว จรดเท้า กล้ามเนื้อทุกมัดผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายสบายสบายค่ะ อวัยวะทุกอย่าง ภายในภายนอกผ่อนคลายค่ะ เรายังหายใจเข้าออกช้าๆอย่างต่อเนื่องนะคะ จากนั้น ให้เริ่มต้นเรื่องราวในการถูกลอตเตอรี่ของคุณค่ะ เห็นภาพหลังจากที่คุณถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตเรียบร้อยแล้ว เงินในบัญชีของคุณมีเท่าไหร่คะ คุณได้บอกใครบ้างเรื่องของการที่ถูกลอตเตอรี่แจ็คพอต น้ำเสียงของคุณเป็นยังไง พวกเขาแสดงความยินดีกับคุณยังไงคะ รอยยิ้มที่หน้าของคุณเป็นยังไง คุณทำอะไรกับเงินพวกนั้นบ้าง คุณใช้ประโยชน์อะไร จากเงินที่คุณได้รับคะ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ที่ไหน อากาศที่นั่นเป็นยังไง อากาศที่สัมผัส แขนของคุณ เป็นยังไง พื้นผิวที่คุณเหยียบลงไป มีลักษณะแบบไหน เป็นผืนทราย ที่ชายหาด หรือว่า เป็นบ้านพื้นหินอ่อน หรือเป็นพื้นผิวแบบไหนที่คุณกำลังเหยียบอยู่ ชุดที่คุณใส่เป็นแบบไหน ยี่ห้ออะไร คุณกำลังทำอะไรกับใครอยู่ คุณมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ กิจวัตรประจำวันของคุณนั้นเป็นอย่างไร คุณมีความสุขแค่ไหน หัวใจคุณมันพองโตแค่ไหน รู้สึกให้ได้ ทุกรายละเอียดนะคะ จินตนาการเรื่องราวในชีวิตของคุณหลังจากที่มีเงินก้อนโต และเงินนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณสามารถทำเงินให้เพิ่มพูนเรื่อยๆเรื่อยๆ ระหว่างที่คุณกำลังจินตนาการนั้น คุณมียิ้มเล็กๆบนมุมปาก ความสุขอย่างอิ่มเอม มันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่วิเศษได้เกิดขึ้นแล้วกับฉันในตอนนี้ สิ่งที่วิเศษเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ การถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของฉัน ฉันถูกลอตเตอรี่ได้ง่ายๆสบายๆ ตอนนี้ให้คุณจินตนาการเรื่องราวของคุณที่คุณเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อคุณอิ่มเอมกับการ Visualization แล้ว ให้คุณค่อยๆลืมตา ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าค่ะ ข้อแนะนำให้คุณนั่งสมาธิโดยการ Visualization แบบนี้ โดยการเปิดคลิปนี้นะคะ และทำตามทุกวันค่ะ หรือจะใช้สลับกับ Meditation ในชุดอื่นๆ ที่พี่นานาทำเอาไว้ในช่อง Nana Kami นะคะ ไปหาใน Playlist กันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่เรารักได้ฟังกันได้ฝึกกันนะคะ สวัสดีค่ะ